ท่า Dumbbell Bulgarian Split Squat นะคะ จะแนะนำว่าเริ่มจากหนึ่งเท้านะคะ พาดไว้บนเบาะอาจจะยืนเริ่มจากยืนที่เท้าวางกว้างเท่าสะโพกก่อนนะคะ แล้วเวลาที่พาดเนี่ย ให้ เอาเท้าพาดไปตรงๆ อย่าเอามาข้างหลังมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาข้างหลังมากเกินไปอ่ะเวลาย่อลงมันจะทรงตัวไม่ได้ ให้พาดลงไปข้างๆนะคะ ตามตำแหน่งเท้าของเราเลย หลังจากนั้นเนี่ยเอาเข่าของขาที่พาดอยู่บน เบนช์นะคะ หรือว่าเก้าอี้ วางบนพื้นก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราขยับเท้าอีกด้านหนึ่งให้มันตั้งฉาก เก้าสิบ องศา หลังจากนั้นเนี่ย ดัมเบลที่วางไว้ที่พื้นนะคะ หยิบขึ้นมา ฝั่งตรงข้ามกับขาที่อยู่ที่พื้น หลังจากนั้นนะคะ ดันขึ้น ด้วยส้นเท้า พอท่าได้แล้วเนี่ยเวลาที่ทำนะคะข้างที่ถือดัมเบลพยายามบีบไว้ วางไว้ตรงหน้าขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเยอะๆ ค่อยๆหย่อนลง หายใจออก ดันขึ้นด้วยส้นเท้า หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ สังเกตนะคะว่าตัวเจส จะเป็นแนวนี้นะคะ ไม่แนวไม่ไม่หลังตรงเกินไป เพราะว่าไม่งั้นจะได้หน้าขาเยอะ โน้มมาข้างหน้าหน่อยเวลาลงนะคะ ดันขึ้น ด้วยส้นเท้านะคะ หายใจออก หน้าท้องต้องเกร็งเสมอเลย หายใจเข้านะคะ หายใจออก เดี๋ยวเจสจะทำอีกด้านหนึ่งให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชินนะคะ เริ่มจากที่เจสบอกได้เลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ หายใจเข้า หายใจออก